จีก็จีเอจี อีเบียคนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อาจจะโทรศัพท์ เดี๋ยวมันมาไล่เหรอ อาแม่โทรศัพท์อาแม่โทรศัพท์อาแม่โทร กินอีกครั้งหนึ่ง
มิสกา มุสกา มิกกี้เมาส์
มิกกี้
โอ้โห พูดแต่ปกรัส
ด่ามุกเลย
มุสกา มิกกี้เมาส์
มิกา มิกกี้ เมา ตาตามิกกี้เมา ร้อนเรื่อง ว้าว โอ้ยโอ้ยป้าปูมา ทำไม
อยู่
จานตาโทรศัพท์ ป้าโทรศัพท์ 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 ป้าโทรศัพท์
ว่าคนเก่งหรือเปล่าก็ไม่อยากจู้จี้ก็อยากจะกายได้ที่สุว่าเป็นรุ่นพี่ เก่งกันจริงกันจังกับเด็กกันน้องกันนู่นนี่ไม่รู้จริงก็พยุงน่าสมองทุ่นขี้โอ้ยเนี่ยสกดาจนติดปาก ของตัวเองจริงๆจัง ทะเลสาบ ตัวเองที่ของ ปากเริ่มตะกวน ข้าวจะเกตแปลกหน้า ความเป็นถนนที่ชวนดู จิบเล่าชวนเราไม่ชวนเราไม่ชวนดูเนี่ยขานทีท้ายชวนดู ก็ไปนับชวนดู แห่งเกม ขอมึงกันเลยพี่ตีเพลงไทย ยังสีเพียง อยากแล้วก็รับไปเด็
ปิมบ้ามันร้อนแล้วอ่ะ
รีบแถแกยับ
แกเข้า
เอาบอบอ รีบแถแกยับ เรียกว่าเป็นปักกันแน่ครับ อยากแล้วก็หลับไปเด้ อยากดูมัส เราจะลงหมดตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วหมดนี้จะสมบูรณ์อย่างแน่นอน อย่างแน่นอน ขอเวลาทำแป๊บหนึ่ง แล้วจะเสร็จอีกไม่นาน9 นาที นั้น
จะหมดแล้วนะของพิมพ์อ่ะ
Baby baby baby
ข้าว
baby
แม่กิน แม่ไม่ผักเลย แต่มากลูก
เดี๋ยวเรียก I the ever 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 หากว่าคำว่ารักยังอยู่กลางใจ ของเรา
ไป
ใช้ของความเศร้าในวันที่เราเสียใจ
ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครใช่รักกับ
จะไม่รัก
บ้า
แม่อิ่มเหรอ
อิ่ม
อ๋อบอ
ที่จะเอาไปเทก่อน พ่อ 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 อิ่มแล้วอ่ะ
มิสเตอร์บีน บีจีไม่หมด เหลือเยอะ
อิ่ม อิ่มเนี่ย
โอ้โจ อะเจอเจอ บอลเกมเมอร์แซด บอลเกม
แม่
อะไร
ให้เปิดทำฉลามให้มา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เออ เออเออ
ให้ยังไม่ดีไงนะมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปิดก่อน